พี่เจี๊ยบ
ว่า
ถามหน่อยสิเจอคันนี้พอดีเลยเนี่ย
ทำไมทำไม
หนูอะนะก็ถ่ายรูปไปให้ลูกค้าดู
อ่ะฮะแล้วไง
ลูกค้าก็ข้องใจว่าอันเนี้ยเปลี่ยนมาหรือเปล่าจากโรงงานหรือว่าไปเปลี่ยนแต่งเพิ่มให้เขา
ทำไมอ่ะแล้วลูกค้า
สติกเกอร์อีกเขาก็ถามว่าไปติดเพิ่มให้เขาหรือเปล่าหรือมันมาจากโรงงาน
อ๋อ อ๋อ
และอีกเนี่ยตัวกระจังหน้าสีแดงนี่อีกอ่ะ
อ่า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 
ก็ไปเปลี่ยนให้เขาหรือเปล่าหรือมาจากโรงงาน
อ๋อ
อืม
งงใช่ไหมล่ะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้เพราะว่าลูกค้าบางคนก็จะเข้าใจว่า ต้องซื้อเพิ่มสติกเกอร์ตัวหนังสือเราก็ต้องซื้อเพิ่มเพราะว่าถ้าเป็นตัว
อ่า ต้องเปลี่ยนเพิ่ม
Highlander ก็จะเป็นตัวสีเงินถูกต้องไหมอ่ะ
ใช่ สำคัญเลยนะเบาะข้างในอีกนะที่เป็นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ที่เป็นตัว X อันนั้นก็ต้องเพิ่มเงินให้เขาหรือเปล่าเขาต้องเพิ่มตังค์อีกหรือเปล่า
อ่าอ่า อ๋อลูกค้าสงสัยใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวมาบอกให้ว่า
อืม ใช่ค่ะ
สำหรับคันนี้นะก็คันนี้จริงๆแล้วมันเป็นรุ่นพิเศษเนาะตระกูล X Series อุ้ม
อ่าฮะ X Series ค่ะ
อ่าเป็น X Series นะซึ่ง X Series เขามีการตกแต่งออกมาจากโรงงานแล้ว ลูกค้าไม่ต้องมาเสียเงินจ่ายแยกแล้วจะต้องซื้อสติกเกอร์ซื้อโลโก้ซื้อกระจังไม่ต้องละออกมาจากโรงงานเลยค่ะ
อ่า ก็คือแต่งหล่อจากโรงงานเนียบ่เนียบมาอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช ใช่ถูกต้องเลยเพียงแค่ว่า
อืม
ในรุ่นของ X Series เนี่ยเขามีตัวสติกเกอร์ ตระกูล X นี้
โอ้โห
โชว์ไว้ให้จับไหมไม่จับ <laughs> แล้วแล้วที่สังเกตง่ายๆเลยนะคะถ้าเป็น X Series เนี่ยค่ะตัวโลโก้เขาเนี่ย Isuzu เนี่ยจะเป็นสีแดงนี่จะเป็นสีแดงนะแล้วก็กระจังหน้านะคะถ้า X Series เขาจะมีเป็นสีดำคาดแดงตัดให้อยู่
อืม
นี่
เด่นเด่นมาก
เด่นมากเด่นมาก
คือแบบว่ามองจากระยะไกลคือ Isuzu สีแดงโอ้โหใช่เลย
ใช่
X Series แน่นอนใช่ไห่มคะพี่เจี๊ยบ
ใช แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นเลยสำหรับตัว X Series นะคะข้างหน้าเห็นไหมเขาก็จะมีนี่
เขาเรียกว่าเออสเกิร์ตไหมพี่เจี๊ยบ
ใช่จริงๆมันก็คล้ายๆกับเป็นเป็นสเกิร์ตที่ออกมาจากโรงงานเลยมันก็จะมีเป็นตัวลิ้นตรงนี้มาให้ด้วยแล้วก็นี่
อ่า ลาย Kevlar ด้วย
เป็นลาย Kevlar ซึ่งลูกค้าไม่ต้องไปติดเองใช่
สปอร์ตไปอีก สปอร์ตไปอีกอ่ะ
ใช่รุ่นนี้แบบตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยอันนี้คือดูจากข้างหน้านะอุ้มนะนี่แบบนี้นะรุ่นนี้เป็นตัวยกสูงอุ้มนี่เป็นไฮ
ค่ะ อ่ะเพราะว่ามีทั้งตัวสูงแล้วก็ตัวเตี้ยเนาะแต่ตัวนี้เป็นตัวยกสูง
ใช่มีทั้งตัวสูงใช่ค่ะแล้วก็เป็นตัวความสูงมาตรฐานนะนี่ แล้วจะบอกว่าสีนี้เป็นสีใหม่นะอุ้ม
ใช่ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อก่อนนะเห็นจะเห็นแค่สีดำกับสีขาวมุก
ใช่ถูกต้องใช่
แต่อันนี้มีสีเทาโอเพกมาด้วยแล้วโอ้โห
ถูกต้องเป็นสีที่จะอยู่ในรุ่นไหนนะอุ้มก็ฮิตทุกรุ่นบอกเลย
เพราะว่าก็ขายดีเหมือนกันใช่ไหมคะสีนี้
ถูก คันนี้แบบว่าสีสีเนี้ยขายดีเลยแล้วก็สังเกตง่ายๆค่ะถ้าเป็น X Series เขาจะมีตัวโลโก้ X นี้
อ่า
แปะอยู่ข้างๆอ่าจะเป็นแบบนี้เลยหรือนะคะในส่วนของตัว
แดงๆเท่ๆอันนี้เลยนะคะ
ล้อแม็กเขานี่ล้อแม็กเขาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมเป็นสีดำเงา
ล้อแม็ก อื้อหือ
นี่เป็นดำเงาแล้วก็
สะท้อนสวยมากเลยค่ะ
ถูกให้นี่ก็ยังมีเป็นโลโก้ให้รู้ว่าเป็นตัว
ตัดแดงอีกต่างหากดำเงาตัดแดงโอ้โหพี่เจี๊ยบ
X Series ถูก บอกลูกค้านะว่าไม่ต้องซื้อเพิ่ม
เราไม่ได้ติดเพิ่ม
ไม่เลยไม่ไม่ต้องแต่งเพิ่มวันนี้คือออกจากโรงงานอย่างนี้เลยมาหล่อๆแบบนี้เลยอะเมื่อกี้บอกว่าข้างในเอ๊ะในรถใช่ไหม
ไม่ได้ไปแต่งเพิ่มให้ลูกค้าคือหล่อมาจากโรงงานเลยโอเค บอกใช่
ไป
อันเนี้ยสำคัญมากลูกค้าถามว่าน้องไปทำเพิ่มให้พี่หรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออเออ นี่ คือบอกเขาเป็นแบบสไตล์ของเขาเลยนะเห็นไหม ก็เป็นตัวสีสีดำนะอุ้มนะ
อือหือ
นี่เบาะสีดำแล้วเดินได้ด้วยสีแดงปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัว Highlander เนี่ยเขาจะเดินได้สีขาวค่ะนี่ส่วนของคอนโซลข้างหน้านะเขาก็ยังเดินได้สีแดงเหมือนกัน
สีแดงเป็นเป็นเอกลักษณ์ของ X Series เลยก็ว่าได้เนาะพี่เจี๊ยบเนาะ
ใช่ นี่สังเกตนะตรงตัวคอนโซลหน้านี่ มี โลโก้ X มาให้ด้วย
อือหือ
นี่
สูงสุดยอดเลยอ่ะพี่เจี๊ยบก็คือแบบว่า
มันหล่อพี่จะจะบอกว่ามันหล่อนะอุ้มคันนี้
หล่อเลยอ่ะอันนี้คือแบบว่าหล่อแบบว่าหล่อจากโรงงานคือเราแทบไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มไม่ต้องแต่งเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ย มาดูข้างหลังกันหน่อย
อ่ะ ที่สำคัญตรงนี้ดีกว่า อันนี้ก็มีมาให้จากโรงงานอีก
มี มีให้
โอ้โห
มีมาให้อีก
สุดยอด
ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่ในราคารถครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วจ้ะ
ก็คือจากราคารถ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทใช่ไหมถ้าถ้าอุ้มจำไม่ผิดใช่ปะแต่ว่าถ้าสีขาวมุกจะบวกเพิ่มอีก
จริงเหรอ อ๋อ
เจ็ดพัน
ใช่
บาทใช่ไหมคะ
แล้วก็ที่เนี้ยเขามีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้
อ๋อแต่ว่าไอตัว เก้าแสนเก้าหมื่น
อ๋อ
สองพัน เนี่ยคือตัวท็อปของ X Series เลยคือเกียร์ออโต้คือคันนี้เลย
อ่ะ ถูก ถูก
อ่าสีนี้เลยคือจ่ายเท่านี้คือ
ถูกต้อง
ได้
อ๋อได้แบบนี้เลยได้อย่างนี้เลยได้แบบนี้เลย
อืม ไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปเสียเพิ่มนู่นนี่นั่นแล้ว
ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วแค่นี้เลยออกไปได้เลยหล่อๆแบบนี้เดิมๆ
โอเค เลย